โอเค เรารอให้ปัดเข้ามาก่อนครับเราจะอธิบายให้ปัดฟังนะครับ
อะไรวะเนี่ย
คุณปัดดวงของคุณน่ะ ดีอยู่นะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
เป็นไงเป็นไง
คำแรกนะครับ คำของคุณปัดนะครับคำแรกนั่นคือคำว่า proud ที่แปลว่าภูมิใจนะครับเมื่อกี้ผมแปลผิดไปนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ proud แปลว่าภูมิใจแล้วครับก็คือช่วงเนี้ยคุณอ่ะเป็นคนที่เป็นที่น่าภูมิใจของคนรอบตัวนะรู้รู้ตัวป่ะเนี่ย
เฮ้ย นี่มัน Destiny Draw อย่างนั้นเหรอ
แบบ แบบ
แกน่ะอยากจะ duel กับฉันใช่ไหมล่ะ
พ่อแม่หรือว่าเพื่อนหรือว่าคนรอบตัวคุณนะครับตอนนี้เหมือนกับว่าเขาจะมีความ proud ที่เขาแบบว่ารู้จักกับคุณนะครับก็คือมีความภูมิใจในตัวคุณนั่นเองนะครับคุณปัด
อ่ามาเลย
คำที่สอง
duel เกมความมืดอ่ะได้เริ่มขึ้นแล้วล่ะไอ้ฟรอง จั่วการ์ดของนายขึ้นมา
เออ คำที่สองนะครับ mindset
ไม่มีใครเบียวกับกูเลยไอ้สัตว์ เออขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมอันนี้คุยกับเพื่อนมันเลยหลุดอ่ะ
mindset mindset นี่มันมันต้องมันมันต้องแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงแบบ
mindset คือเขาเรียกว่าแนวคิด
แบบ ความเออแนวคิดของคุณอะ
อืมความนึกคิด
แนวคิดของปัดอะเขาเรียกว่าอะไรมันต้องเปิดทั้งสี่ใบพร้อมกันแล้วต้องเอามา connect กันอะเอออย่ายึดติด
เฮ้ย
อย่ายึดติดแล้วก็รอ wait wait ที่แปลว่ารอ mindset แล้วก็ proud นะครับ ถ้าเอามาแปลรวมกันแบบทั้งหมดนะมันหมายถึงว่า
มันหมายความว่าแกน่ะคิดว่าแกชนะแล้วใช่ไหมล่ะแต่ขอโทษทีนะ
คุณต้องบอกเขาบอกว่า
การ์ดในมือห้าใบของฉันน่ะคือเอ็กโซเดียยังไงล่ะ
เขาบอกว่า
โจมตี
คุณอะอย่ายึดติดกับ mindset ของคุณเองคือคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอย่ายึดติดกับแนวคิดของตัวเองอะคือคุณต้องเป็นคนที่แบบว่าเปิดกว้างในเรื่องของแบบรับฟังคนอื่นอะเข้าใจป่ะ แบบ รับฟังความคิดเห็นคนรอบตัวบ้างอย่าแบบมีอีโก้เยอะเข้าใจไหม
อ่า เอา
แล้ว เออ แล้วก็ช่วงเนี้ย จะทำจะทำการอะไรต่างๆคุณต้องใจเย็นแล้วก็ต้องรอนะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจหรือการเลือกอะไรต่างๆนะคุณอาจจะต้อง รอรอไปก่อนการจะทำการใหญ่ๆของคุณอ่ะเอออาจจะต้อง รออีกนิดนึงเพื่อให้ถึงเวลาที่สมควรนะครับคุณปัด
เฮ้ย
แต่ว่า แต่ว่ารวมๆแล้วตอนนี้คือแบบทุกคนรอบตัวคุณหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ตามที่ proud yourself เองอะคือแบบคุณกำลังแบบตอนนี้คุณมั่นใจในตัวเองแบบมีความภูมิใจในตัวเองใช่ไหมเราเราเห็นว่าแบบช่วงนี้คุณแบบว่ามีเสน่ห์ขึ้นมาแบบ ไม่จริงว่า
ไม่เห็นรู้สึกเลย
ไม่เอาแต่คนรอบตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้พี่ปัดแบบพราวขึ้นมาเห็นปะคุณแบบงานเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็แบบ
อ่า
เริ่มแบบ มีคนแบบชอบพราวแบบเขาเรียกว่าชื่นชมในตัวคุณมากขึ้นเห็นไหม เนี่ยมันตรงนะอันเนี้ยแต่ว่า อาจจะต้อง รอรออะไรบางอย่างที่ คุณกำลังจะตัดสินใจทำในช่วงนี้ หรือว่า อยากจะทำอะไรในช่วงนี้คุณอาจจะต้องรอนิดนึง แต่คุณต้องอย่ายึดติดกับ mindset ตัวเอง ก็คือคุณอย่าอย่าอย่าแบบ
อ่า
อย่าอย่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเป็นว่าต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย
เข้าใจละ เข้าใจละเข้าใจละคือ ที่เมื่อกี้บอกว่า proud อ่ะอันนั้นมันตรงนะเว้ยเพราะจริงๆกูก็ ผมก็เป็นคนที่ภูมิใจในเหล่าพวกพ้องหรือก็คือเหล่าการ์ด
อ่า แล้ว เสียงปัดหาย
คือจะจั่วเอ็กโซเดียให้ครบห้าใบ ฮัลโหลมายัง
มาแล้ว
อ่ะก็คือที่ผมจะจั่วเอ็กโซเดียให้ครบห้าใบแต่ฟองก็บอกว่าเอ้ยอย่าใช้เอ็กโซเดียเลย
เสียงหายอีกแล้วครับทุกคนตอนนี้เสียงปัดหายแล้วครับ No I can't hear you เอาได้ยินแล้ว
โทรมา
เอาเหรอได้ยินแล้วโอเคได้ยินแล้ว
บ๊ายบาย เออโอเคได้อยู่ได้อยู่ไปเชิญคนอื่นมาดูต่อ
เอาเป็นว่าดวงของคุณ ดวงของคุณช่วงนี้ดีแต่ว่าคุณต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแล้วก็การจะทำอะไรต่างๆในช่วงนี้คุณต้องใจเย็นอย่าใจร้อนต้องรู้จักการรอแต่ว่ารวมๆแล้วคือทุกคนเขา proud of ปลัดมากนะตอนนี้คือเป็นเป็นที่ภูมิใจของทุกๆคนนะครับปลัดตอนนี้นะครับถือว่าโอเค
หรือว่าจริงๆฉันควรที่จะรอจั่วเอ็กโซเดียให้ครบห้าใบเกินกว่าบูชายันสามใบเพื่ออัญเชิญบูดูไอไวท์ดราก้อน
เออมันลงไปเหอะมึงลงไปเหอะเออบ๊ายบาย
โอเคได้
จะลงไลฟ์แล้วเหนื่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เหนื่อยทุกคนคือแบบคุยกับปัดแล้วเหนื่อยเลย เอาเป็นว่าคงไม่ดูดวงนะครับทุกคนวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเอาเป็นว่า ของตัวเองดีแค่นั้นแหละจะมาดูให้ตัวเองแค่นั้น Proud of ปัดใช่ ไปแล้วทุกคนเหนื่อยบ๊ายบายเอาไว้เจอกันครั้งหน้า สำหรับคอนเทนต์ดูดวงในวันนี้หมดเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย